สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 เมษายน ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน โดยประมาณนะคะ ก็ถ้าเรามองจากภาพรวมดวงชะตานะคะ ในช่วงก่อนที่ดาวตรีเทพ ดาวใหญ่ทั้งหลายจะย้ายราศีกันในเดือนหน้านั้น ถือว่าชีวิตของชาวมีนในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในหลายประการเลยล่ะค่ะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวยังโคจรเดินหน้าได้ในราศีพฤษภ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้ชีวิตต้องไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางนะคะไม่ว่าจะต้องไปงานเลี้ยงงานสังคมต้องพบปะเจรจากับคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดก็ได้ ชาวมีนบางคนก็จะกลายเป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือคนรอบตัว ซึ่งถ้าหากเราทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ แต่ถ้าคุณไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วจะต้องควักเงินควักเนื้อของตัวเอง ตรงนี้ชาวมีนจะต้องแยกแยะนะคะว่าคุณนั้นกำลังโดนเอาเปรียบอยู่หรือเปล่าเอาล่ะอย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวดาวพฤหัสนั้นก็จะย้ายราศีในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงตอนนั้นมุมมองความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป และเริ่มที่จะกลับมาคิดถึงครอบครัว คิดถึงตัวเองมากขึ้น ในวันที่ 14 เมษายนค่ะดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอริปัญหาอุปสรรคก็จะโคจรออกจากลัคนาเกิด และก็จะย้ายออกจากดาวคู่ขัดแย้งคือดาวพระราหูแน่นอนตรงนี้ก็จะส่งผลดีนะคะ ทำให้สถานการณ์ในชีวิตของชาวมีน จะมีความวุ่นวายน้อยลง ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายจะคลี่คลายได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของศัตรูคู่แข่งขันก็จะยังมีอยู่นะคะ เพียงแต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยตัวตน เพราะเมื่อมีดาวพระเกตในอรินั้น แปลว่าคุณจะมีศัตรูที่มองไม่เห็น จะมีคนหมั่นไส้คิดอิจฉาคุณ แต่แกล้งทำตัวเป็นมิตรก็ได้ ยังไงตรงนี้ตัวของชาวมีนจะต้องเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองนะคะ คือถ้าหากรู้สึกว่าคนนี้มันเป็นคนไม่ดีแน่ๆ ก็อย่าไปอะไรกับเขามากนะคะ หรือถ้ามีความลับมีเรื่องไหนที่สำคัญ ก็อย่าได้ไปเปิดเผยให้ใครรู้โดยเด็ดขาด ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรอยู่ในราศีกรกฎค่ะ ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังนะคะ แต่เมื่อดวงดาวอยู่ในราศีธาตุน้ำก็ยังส่งผลดีเกี่ยวกับสภาพคล่องที่ยังมีความลื่นไหล จะมีเงินให้ชาวมีนได้ใช้จ่ายไม่ติดขัดนะคะ ยกเว้นกับคนที่เป็นหนี้เป็นสินคนอื่น ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าคุณจะโดนเจ้าหนี้ตามราวีทวงเงินอย่างหนักแทน แต่ถ้าเราเป็นคนทั่วๆไปนะ ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ ก็ถือว่าคุณยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะอย่างไรก็ตามเนาะการที่ดาวเจ้าเรือนอริโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินนั้น ก็แปลว่าตัวของเจ้าชะตาจะต้องรอบคอบตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะโอนเงินให้กับใครนะคะแม่หมอขอให้คุณระวังพวกแก๊งมิจฉาชีพต่างๆ ที่จะเข้ามาล่อลวงให้คุณจะต้องเสียทรัพย์ก็ได้ หรือใครนะคะที่จะต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะไปซื้อแอร์ซื้อตู้เย็น เครื่องซักผ้าต่างๆ ก็จะต้องซื้อกับร้านที่มีการรับประกันนะคะ เพราะถือว่ามีโอกาสจะสูญหายจะชำรุด และถ้าหากเกิดปัญหาอะไรนะคะ เราจะได้เคลมได้ซ่อมได้ แบบที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ดวงการงาน ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรเดินหน้าได้ในราศีพฤษภค่ะส่งผลให้ความก้าวหน้าในงานในธุรกิจการค้านั้นจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ และตั้งแต่ 14 เมษายนนั้นค่ะดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอริก็จะย้ายออกจากลัคนาเกิดของคุณ จึงส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่เคยมีจะคลี่คลายได้ ใครที่จะต้องเดินทางเยอะเดินทางบ่อยยังไง ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ถือว่าจะมีน้อยลงค่ะทำให้คุณนั้นจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะตัวของชาวมีนก็เป็นคนที่อยู่ว่างไม่ค่อยได้ จะชอบเป็นธุระจัดการช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ซะมากกว่า คือปัญหาของคุณไม่ค่อยมีนะคะ ชาวมีน แต่กลายเป็นว่าคุณจะต้องเหนื่อยกับปัญหาของคนอื่นซะมากกว่าสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า 23 เมษายนนะคะ ดาวศุกร์จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้ส่งผลให้ในเรื่องของการเจรจาการค้าขาย จะมีผลตอบรับที่ดี จะมียอดค้าขายเป็นไปตามเป้า โดยเฉพาะธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม ความสวยความงามแฟชั่นทั้งหลาย จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะซื้อง่ายขายคล่อง จะค้าขายดีมีกำไรนะคะ ดวงการเงิน แม่หมออยากให้ชาวมีนมองเป็น2ประเด็นนะคะ คือถ้าหากเราพิจารณาจากดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรในปุตตะนั้น ก็แปลว่าการเงินรายได้ของคุณยังอยู่ในจุดที่ไม่ต้องกังวลจนเกินไป และก็ยังโดดเด่นดวงดีเกี่ยวกับรายได้เสริม รายได้จากช่องทางใหม่ๆที่จะเพิ่มเข้ามาหลายคนนั้นก็จะดวงดีมีโชคนะคะ จะถูกหวยถูกสลากออมสิน หรือคุณก็จะมีช่องทางที่เงินทองจะไหลมาเทมาอยู่ไม่ขาด โชคลาภของชาวมีนส่วนใหญ่จะมาจากช่องทางออนไลน์นะคะ แต่สำหรับอีกประเด็นที่จะต้องพิจารณาก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอริ จะเข้าไปโคจรในเรือนการเงินของคุณและตรงนี้ก็จะส่งผลเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่าย การที่เจ้าชะตาจะเอาเงินที่มีไปหมุนไปแก้ไขปัญหา หรือคนที่ซวยกว่านั้นค่ะ คุณจะถูกเจ้าหนี้ที่มีอิทธิพลเข้ามาทวงเงินหนักมาก จนคุณรู้สึกร้อนอกร้อนใจ ไม่มีความสุขนะคะ เอาล่ะบางท่านความโชคร้ายของคุณก็จะเข้ามาในรูปแบบของมิจฉาชีพ ที่จะล่อลวงให้คุณนั้นต้องเสียเงินเสียทรัพย์โดยใช่เหตุดังนั้นก่อนที่จะโอนเงินให้ใครนะคะ ชาวมีนก็จะต้องคิดแล้วคิดอีก ตรวจสอบเลขบัญชีกันให้ดีด้วยนะคะ ดวงความรัก เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามเนาะดาวพุธดาวคู่ครองของชาวมีนในที่สุด ก็ได้ยกย้ายออกจากภพวินาศในวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา นั่นก็แปลว่าคนรักคู่ครองของคุณจากนี้ไป จะกลับมาใส่ใจดูแลชาวมีนมากขึ้น บางท่านนะคะ ระยะนี้แฟนจะคอยช่วยเหลือดูแล support หรือคุณกำลังจะได้ลาภผลจากความเสน่หาแต่ขณะเดียวกันนั้นต้องระวังนะคะ เพราะว่าคำพูดคำจาของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อาจจะไม่ค่อยเข้าหู จะพูดจาไม่ดีใส่กัน จนเป็นเหตุให้จะต้องเถียงกันอยู่บ่อยๆ เพียงแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกราหย่าร้างนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดค่ะ เป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ มักจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง จะเป็นคนที่มีตำหนิหรือว่ามีสถานะที่ด้อยกว่าคุณยังไงก็ลองพูดลองคุยไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ แต่จะได้คบกันต่อไปไหมในอนาคตนั้นก็ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ดวงสุขภาพ เอาละค่ะ ชาวมีนคะ ดาวเจ้าเรือนมรณะ และดาวเจ้าเรือนวินาศจะยังโคจรทับลัคนาเกิดอยู่นะคะ โดยเฉพาะดาวพระราหูนี่ล่ะค่ะที่กำลังจะถีบส่งท้ายก่อนย้ายราศี นั่นก็แปลว่าช่วงนี้ตัวของคุณจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพหัวใจให้มาก อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ และก็ต้องยอมรับค่ะว่าในหลายเรื่องที่กำลังรุมเร้าคุณอยู่ในช่วงนี้ จะส่งผลต่อสภาวะอารมณ์จิตใจของคุณ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรดูเหมือนเข้มแข็ง แต่ภายในหัวใจของชาวมีนกลับเปราะบางเป็นอย่างมากนะคะบางท่านก็จะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรมนะคะ หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังของเดือนเมษายนปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks นะคะ หรือว่าจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ